สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามเมื่อสักครู่ทุกคนเมื่อนี้ <laughs> มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านได้ช่วยซ้ำมานะสูบน้ำออกแต่สระ สูบออกอัน อยากเบิ่งว่ามันมีปลาคอบ่พอถามเราว่าอยากย่านปลาคอมันอัน กินปลาเลี้ยง
ปล่อยกินปลาเลี้ยงเบิด
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นมานํกันพี่น้องกำลังเตรียมสูบน้ำกันยังบ่หลายปานใด ถ้าเราสูบแล้วว่ามันสิมีปลาหลายส่ำใด จังมาติดตามมานํกันพี่น้องตอนนี้ กำลังเริ่ม ลงมือ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเมื่อน้ำมันหลายลิตรเติบอยู่
เอา รับบ่ได้ด้วยนี่ แม่ดาว โอ้ยโอ้จะสิตายเถอะเลย
ป้อนไลฟ์หุ่นเบิดเลย
เป่งลงไหนาพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่าสายมันยาวนะเราหดหนทางในกลุ่มหลายมื้อ มันจะบ่ง่าย
เพราะมันเกิดแล้วเลยจะมาคนไหน
บกลงเรื่อยๆพี่น้องน้ำ ใกล้สิแห้งเบิดแล้ว <laughs> อ่าแห้งแล้วทุกคนบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันปลาสิหลายบ่ ว้าปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลานิลปลาในเนาะ บกแล้วพี่น้อง น้องนี่นะบ่ได้จูบมาแล้วประมาณสามปีสี่ปีนี่แหละ ประมาณสามปี เป็นน้องอัน อยู่แคมป์เฮือนน้องบึ้งหน่อย น้องน้อยๆจับง่ายน้องแบบนี้นะ น้องแบบนี้นะจับปลาง่ายแต่ว่าขี้ตมน่ะเลิกเลิกเลย
โอ้ยากเด้อขนำแห้งมาซ่องอ่ะพุ่น
นั่นน่ะปลาบูเนาะ
ขนำ ปลามันขึ้นเด้อได้
ปลาบูปลาบู เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ทุกคนบ่บ่บ่มีผู้อันมาอัน จับปลาหยาดเลยมื้อนี้ ปลาบูน้อยนี่นะ ไป ไปแล้ว อืม
ปลาเก้ามันงานอยู่เนาะ
ง่ายเสียเนาะพอนันจันทร์ พอแล้วตัวมันเล็กแต่พอ โอ้ ง่ายเสียเนาะปานนจันทร์นี่ อันเดี๋ยวเรามาหาเบิ่งปลาตัวใหญ่ อันนี้อืมอืมปลานนจันทร์
บ่เห็นหุ่งเด้
อืมปลาไหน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  นี่ไป <laughs> เต็มหมดหนา <laughs> ทั้งคนทั้งกล้องเต็มหมดเลย เข้าตาแล้ววันนี้นะ อืม เต็มหนามันนี่นะ จับปลามือเดียวเอ้ยเอ้ย อืมอืมแห้งไอ้ลิปลาในนี่ เออ <laughs> <laughs> มื่นตากันจนสิบ่ได้ปลาในใหญ่
มีรถเรียนมาปานไหน
ปลาตั้งแต่เฮาตึกเฮาตึกได้คู่มันปีแล้วนี่
อ๋อ
ยังยังซ้ำเก่าอยู่เนาะสองปีเลย นี่พี่น้องตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่สุดของน้องพี่น้องเลยเป็นปลาปลาในมันเห็ดเอาจนเฮามื่นตาบ่ได้
นักคุกระทั่ง
ใส่กระถางประมาณนั้น สี่โลแล้ว
โอ้กลัวแล้ว
สี่โลทั้งกระถาง
หาหาโลทั้งทั้ง
หาโลทั้งกระถางเนาะ เดี๋ยวเรามาเลาะเก็บน้ำมันโตหมองตื้นๆมันก่อน พูดอยู่ผมก็มีปลานะ แต่ว่าตอนนี้นะ ปลามันเห็ดนะเต็มหมดเลยนะ ปลานิลตัวใหญ่ไปได้กุ้งกระลายอยู่เนาะ มาเด้อมาเด้อสองไปลูกก็ลงมาเพ่
มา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 ทำ
หอดเลย ให้ให้ให้จนมันเศร้าหลายจังหวัดก็ได้
มัน
บัตร
อะไรนะหันมา
บัตรมันโฮมกันละลายอีก <laughs>
อยากจะขอ
อุ้ยอุ้ย มีแต่ปลาบูเนาะลูกมันลายเลย แต่ลูกปลาปลาบู บ่เห็นปลาคอพี่น้องเลย ดูดเอาปลาคอออกแต่ว่าบ่เห็นปลาคอ นี่ปลาปลาบูหน่อย นั่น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  นี่แต่ปลาบูเหมือนนี้นะ ปลาบูนี่ สีนมันน่ะขาวคัก ปลาบูมันออกลูก ปลาซิวตัวนี้ จูบหาปลาคอพี่น้องแต่ว่า บ่เห็นปลาคอ <laughs> ได้แต่ปลาบ่แม่นปลาคอได้แต่ปลาบูกับปลานวลจันทร์แล้วก็ ปลาตะเพียนปลา
ต้องทำมือ โอ้มาแต่ต้มปลาเข้า
ใน แต่ว่าคันฝนบ่ตกก่อนนี่ จักหน่อยมันก็ขึ้นมาปลาคอ เพราะว่ามันเบิดน้ำแล้ว
รถทำร้าย
มันเป็นหนองขี้ตมแต่ว่า หนองขี้ตมแบบนี้เนี่ยเราปล่อยปลามันก็เป็นปลาที่ว่าใหญ่ไวอยู่ มันมีอาหารอยู่ในขี้ตม บ่คือหนองจกใหม่ ไปมึงดู
พี่เก่งของเรา
มาเถอะ
ล่างจะก้อนพอยจริง
ไป
คือตัวมันเจ็บกูเห็น
ไปล้างก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาปลามาล้างก่อนทุกคน ได้ประมาณสามสี่โลนี่แหละ มาล้างกันเลย ไปเดี๋ยวไปล้างมัน น้องแคมเพื่อน ล้างทั้งปลาล้างทั้งคน ได้อยู่บ่
ตาที่เดี๋ยว
ได้จานสองใส่ไง
ทองไฟสลิงนะ ทองไฟสลิงลูกป่า
คือเขาคือ
เยอะไปเลย เนี่ยไปกระทั่ง ล่างปากอีกทุกคน
ก็จะป่าบนน้ำบนนี้
โอ้ยทุกสิ่งนี้ตัวอะไรแล้ว มันเรื่องปากเลย